สวัสดีครับ เอกมาแล้วครับผม ชีวิตดีเมื่อที่ใช่เฮงเฮงปังปังรวยรวยครับ วันนี้มาแบบสบายๆนะครับผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การบริหารการจัดการ การบริหารการจัดการนะครับ ถ้าจะแยกส่วนไปแล้วจะมีอยู่ประมาณ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกของชะตาฟ้า ส่วนที่ 2 ของชะตาคน ส่วนที่ 3 ของชะตาดิน ชะตาฟ้า เราไม่สามารถกำหนดได้นะครับผม พรหมบันดาลฟ้าลิขิตนะครับ จะต้องเป็นไปตามกรรมตามวาระ ที่เราได้เกิดมา ที่เราเคยทำกรรมดีกรรมชั่วไว้ ชะตาแบบนี้คนเราทุกคนไม่สามารถกำหนดได้นะครับผม ต่อไปชะตาคน ชะตาคนเนี่ยหมายถึง คนที่เรายืนอยู่บนโลกนี้นะครับผม คนที่เรายืนเนี่ยเราสามารถกำหนดตัวเองได้ การลิขิตตัวเองได้ ความมุ่งมั่นของคนเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ชะตาคนของเราเนี่ยเราจะต้องรู้วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยก็หมายถึง จะพูดกันง่ายที่สุดก็หมายถึงบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนที่เราเกิดมาเนี่ย จะรับ พลังดีหรือว่าพลังร้าย ได้รับ หายใจเฮือกแรกของเราที่เข้าไปเนี่ย ได้อากาศแบบไหนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราเมื่อเราโตขึ้นมา เราก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงและแก้ไขตัวเองได้นะครับ จากที่เคยเกเร ก็จะปรับปรุงให้เปลี่ยนเป็นนิสัยดีขึ้นนะฮะ การที่เรารู้วันเดือนปีเกิดเนี่ยเราก็จะรู้ธาตุประจำตัวของเรา การที่เรารู้ธาตุประจำตัวของเรา เราก็ พัฒนาตัวเราตามธาตุของเรานะครับ การใช้ธาตุมาส่งเสริม ให้ตัวบุคคลนะครับ และประการที่ 3 ชะตาดิน ดินนะครับผมก็หมายถึงพื้นดิน ที่ดิน ที่นา ที่อยู่อาศัย บ้าน ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ที่ดินแต่ละแปลงนะครับผมจะมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน บางที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส บางที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า บางที่บางแปลงก็จะมีเว้าเว้าแหว่งแหว่ง ที่ทุกแปลง นะฮะ เราก็สามารถ จัดสถานที่ ให้แมทกับคนที่อยู่นะครับ สมมติว่า เจ้าของบ้านซื้อบ้านมาแล้ว ต้องการปรับปรุงที่ดิน ก็สมมติว่าที่ดินแปลงที่อยู่เนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางทิศเหนือนี่หมายถึง ถนน ที่เข้าบ้านอยู่ทางทิศเหนือ เราก็ปรับปรุงที่ดินแปลงดังกล่าวให้ถูกหลัก ตามหลักวิชาฮวงจุ้ย ให้ถูกหลักตามการหมุนของโลกนะครับผมเพราะว่า โลกเราเนี่ย1 ชั่วโมงจะหมุนรอบตัวเองในขณะที่หมุนรอบตัวเองนะจะมีพลังงานแม่เหล็กจากขั้วโลกใต้วิ่งเข้ามาหาขั้วโลกเหนือ เราก็จะ เขาเรียกว่า adjust หรือว่า ปรับสมดุล ให้ผู้อยู่อาศัยกับที่ดินแปลงนั้นให้ก่อประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วยังไง EP ต่อไปผมจะมาอธิบาย รายละเอียด นะครับผม โอเคนะครับจากเอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่เฮงๆปังๆรวยๆครับ